ก็งานอัปเดตลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นหกสิบเซนนะครับ ตัวเนื้องานนะครับ ยางสามเส้นนะครับ จับถนัดมือนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ คล่องตัวนะครับ ชุดหกสิบเซนนะครับ มีชุด เจ็ดสิบเซนกับแปดสิบเซนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแปดสิบเซนครับ ยาวสุดนะครับ ไว้เน้นน้ำใสๆยิงตามไกลๆหน่อยนะครับ จะแม่น แม่นนะครับ เจ็ดสิบเซนนะครับ ตัวเนื้องานนะครับ ลูกค้าเคยเทสมาบอกนะครับ ประมาณห้าโลนี่สบายนะครับ เจ็ดสิบเซนนะครับ ห้าโลบวกนะครับ ยี่สก เนื้องานนะครับ มีเซฟทุกตัวนะครับ ก็สนใจก็ แอด ไอ ดี ไลน์ มาครับ